Sprint อาร์ หนึ่ง โอเคอ่าใช่ใช่ใช่ กดไปแล้วครับกดไปแล้วครับ Perform or help help เอ้ามึงมาจากไหนเนี่ยเอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ เออ ผมเมื่อกี้ผมเห็นปุ่มสามเหลี่ยมมัน คือผมไม่ได้ตั้งใจฆ่าพี่นะคือเมื่อกี้ผมเห็นปุ่มสามเหลี่ยม แล้วพี่ก็โผล่มา ดอกเดียวตายเลยวิ่งเร็วครับมันมันมีทางเดียวให้ไปก็ไปไปก่อน ป่าหมาป่า อืม อืม อืมตายกูฟาดแม่งหมดกูไม่มีความแค้นส่วนตัวกูฟาดด้วยความงง ฟาดด้วยความงงฟาดด้วยความงงฟาดด้วยความงงไม่รู้เรื่องอะไร ทั้งทั้งที่เขาก็อาจจะเป็นคนดี Action cost stamina อ๋อการทำทำบางอย่างอ๋อต้องการ stamina อ๋อ stamina อยู่หลอดล่างแล้วนี่คืออะไรอะ เด็ดเด็ดเห็ดแดก อะไรเนี่ยเพอร์พับเพิลลิงซี่ โอเค ไม่ไม่มีลางบอกเหตุอะไรทั้งนั้น ไม่มีลางบอกเหตุ ขวาร้ายซ้ายดีอีกแล้ว เอามึงใครอีกเนี่ยเดี๋ยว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  กูเดี๋ยวโผล่ดักเหรอซุ่มเหรอโอ้ถ้าอย่างนี้คือไม่มีทางเลือกนะคือผมกับพี่ก็ไม่ได้รู้จักกันแต่ว่าพี่ก็ต้องมาตีผมเพราะว่าผมไม่รู้เรื่องอะไรทั้งสิ้นเดี๋ยวก่อนพี่เดี๋ยวก่อนพี่เดี๋ยวก่อนพี่ผมไม่รู้เรื่องผมตีกับพี่ด้วยสาเหตุอะไรก็ไม่รู้แต่ผมหลบได้อู้หลบได้ก็เฮียแล้วลุกอู้ลุกดีอู้ตายแล้วเฮียโดนสับไปครึ่งท่อนเดี๋ยวใจเย็นพี่ ใจเย็นพี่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 อืม พี่ ฟาดพี่ขอฟาดพี่อึ๊บอึ๊บอึ๊บโอ้โห ชัดชัดพี่ชัด เออชัดพี่ หลบดิ อืม อืมไอ้ให้โดนให้โดนอืม อืม หลบ หลบ สามรอบหลบโอเคสามรอบหลบเอาอีกป่ะ เอาหลบโอเคอุ้ยตายตายหลบโอ้ย โอ้ยเชี่ยอะไรเนี่ย เอาเอา โดนยันสะกดมน แล้วพี่จะมาตีผมทำไมเนี่ย ผู้เฒ่าเต่าปะน่ะเฮ้ย
许久不用，没成想这定身术
สับสนไปหมดอะ โอ้
倒还好使。
คาถานี่มันยังใช้ได้อยู่แล้วเนี่ย
哎，既是花果山来的故人，
มาจากภูเขานั้นใช่ไหมล่ะ
教你一招也无妨。来，速速把手伸来。
เอาล่ะเอามือมานี่ immobilize spell อ๋อ stun เออโอเค skill stun เอาได้
嗯，
skill ใหม่
写好了。
เอาล่ะทีนี้
日后遇到什么凶匪恶徒，只需要用这手一指，心里默念一声“定”，就能让对方动弹不得，
แค่อ่านคาถานี้
你也可喘息片刻。
มันก็ทำให้ศัตรู แข็งทื่ออยู่กับที่
只是小老儿道行浅薄，嗯，这定身效果
แข็งเหมือนหำไม่ใช่ เป็นกลเล็กๆน้อยๆนะเอาไว้ใช้ตอนต่อสู้นะ
不消片刻就会失灵。
โกคูไม่ใช่
遇到些笨货倒还好用，
นี่ไม่ใช่ผู้เฒ่าเต่า ดีใช่ไหมล่ะสามารถสะกดศัตรู
你全当是挣个
ไว้ให้ยืนแบบนิ่งๆได้นะ
傍身的手段吧。
ราวกับเป็นทาสเอาตายแล้วลุง
嘿嘿嘿，如今这些小儿真是目无尊长，
เฮ้ยโอ้โหเมื่อก่อนปกติมันสะกดได้นานกว่านี้นะ
别怕，用刚学的法术与他玩玩。
หลบก่อนว่าชาวฟังว่าชาวคาฉาโลโคโฉเฮ้ยอาย เอา ตี เอาตีตี เออ ลุยต่อ ขายหมดสะกดอุ้ย อุ้ย อ๋อมันมันมี stamina หมด อุ้ย อุ้ยโอ้โหตายแล้วหลบไม่ถูกหลบไม่ถูกก็แล้วมึงก็ฟาดแม่นกันจังลูกพี่เอ้ยกูกดอะไรเนี่ย L L หนึ่งยุทธอ๋อดื่มน้ำอ๋อนี่เพิ่มเลือด นี่เพิ่มเลือด หลบหนึ่งหลบสองหลบสาม ฟาด อืมอืมอืม หลบหนึ่ง หลบสองโอ้โหหลบสองก็เฮียแล้วแล้วอ้ายหัวแบะตายตั้งแต่บอสตัวแรก ศูนย์สลายกลายเป็นผุยผง เจริญละ แต่ออกมาเกิดทดสอบ ทดสอบจุด save โอเคป่ะ ทดสอบจุด save เขาเรียกว่าทดสอบจุด save เอาละเร็วเลยทีนี้เร็ว เร็วเลยเร็วเลย โอเคอ่ะไม่มีมอนเกิดโอเคทดสอบจุด save ดูว่า save ได้หรือเปล่านะครับผมดูเอ้ามีนี่ว่า มีแบบนี้ พุ่งตี เคลียร์เคลียร์อันนี้หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบแน่เก่งเก่งจังหวะนี้เก่ง จังหวะนี้เก่งอืม เอาฟาดเขาดิ อ้าย ทำไมมัน ตอนชาร์จมันตีช้าจังวะ อืม แต่ตอนตอนชาร์จมันตีช้าจังวะเฮ้ย เอาเห็ดหายแล้วด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันมีมันมีตรงนั้น มีตรงนี้เก็บเก็บเก็บก่อน เดี๋ยวเชี่ยเอ้ามึงมาจากไหนเนี่ย สองดอก มันต้องเรียนรู้ก่อน เหมือนกับเซเลตเซเลตโซนซีโร่ มันต้องแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรเรียนรู้ก่อนเรียนรู้เรียนรู้ อ่าเจอตัวแล้วเอามาพี่มาเรียนรู้ผมรู้ผมรู้แล้วพี่มาพี่เอาไงอ่ะตีก่อนหนึ่งที เอาใหม่เอาใหม่นะพี่นะ ยังไง อันนี้เนี่ยโอ้โหเรียนรู้ก็เฮียอะไรเฮียเข้าเต็มกระบาลเข้าเต็มกระบาลก็กูต้องหลบยังไงอ๋อต้องหลบสวนโอเคหลบสวนรู้แล้ว หลบสวนหลบสวนไม่ได้ตายตั้งแต่เริ่มเกม ทดสอบ ทดสอบเขาเรียกว่า เออ เออเขาเรียกว่า ทดสอบการเอ่อ ทดสอบการ หลบ ทดสอบการหลบ อ่าทดสอบการหลบเนี่ยผมทดสอบการหลบเอาใหม่เอาใหม่ใหม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรชิวๆมีมีเวลาทั้งวัน มีเวลาทั้งวัน มา เอาตัวแรกเอาตัวแรกก่อนเอาตัวแรกให้ได้ก่อน โอเค come on baby come on baby ใส่ก่อนเลยสามเหลี่ยมงามๆเอาไม่ไม่ได้ด้วยโอ้โห อืมอืมอืม ตีแบบธรรมดาก่อนโอ้โหมันต้องรู้แบบคอมคอมบง combo skill ก่อนนะ คอมบง combo skill วิ่งเร็วก็หมดอืมอืมอืม อืม สองอุ้ย โอเคสวยเอาละลุยพี่เบิ้มเลยแล้วกัน ลุยพี่เบิ้มครับมา รอบรอบนี้เรามีเขาเรียกว่าเลยเรามี skill แล้วนี่ว่า skill ก่อน อืมตีแบบชาร์จ เออเออหลบโอเคเออเริ่มเป็นอ้าวเริ่มเป็นเริ่มเป็นเริ่มเป็น โอ้ย ตีรัวๆ ไปไหนพี่ไปไหนพี่ อุ้ยอุ้ยเลือดลดเร็วว่ะเออ เอ้ย โอ้ย โอ้ย รอบนี้ผมเอาจริงแล้วพี่นะ รอบนี้เอาจริงแล้วพี่นะ มาอย่างพี่ยึกยึกกับพี่อ้าว นี่ไงพี่ยึกไงพี่เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าการยึกไงพี่ กูสตันพี่นี่มึงโดนกูไอ้เหี้ยมึงโดนกูไอ้ โทษพี่ใจเย็นใจเย็นพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมหลบผมกิ้งหลบพี่แล้วนะผมผมกิ้งหลบพี่แล้ว ผมกิ้งหลบพี่แล้วพี่ เออ